สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีจ้าน้องหยกสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่วัดสะตือ
วัดสตือเจดีย์งามครับผมนะ
ค่ะ
อนุโมทนากับพี่น้องทุกคนด้วยนะครับ อุตนาฝาครั่งทั่วสารทิศเพื่อที่จะมาถวายพระมหาจักรพรรดิปางพัชรกัปเขาเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
กับดวงชะตา ปกติแล้วเนี่ยนี่ท่านจะมือข้างนี้
อืม ค่ะ
นะจรดให้พระแม่ธรณีเป็นพยานข้างนี้ แต่อันนี้กลับกัน
อ๋อค่ะ อ๋อ
อ่ากลับกันเลย
กลับกัน
แล้วก็ขัดสมาธิเพชรด้วย
ขัดสมาธิ
เป็นการดำรงในกริยาในการดำรงของสมาธิระดับสูงนะพระพุทธโพธิสัตว์เนี่ยเขาจะใช้กันในการบำเพ็ญฝึกจิต
อ๋อค่ะ อืม วันนี้เรามีพิธีอะไรบ้างคะอาจารย์
นะ วันนี้บวงสรวงท้าวเวสสุวรรณแล้วก็นำแผ่นทองดวงชะตาสมัยก่อน หรือสมัยนี้ก็ยังมีแต่น้อยลงแล้วล่ะเขาเรียกว่าพิธีเกี่ยวกับเรื่องของการสวดพันยักษ์สวดพันยักษ์สวดทำไมสวดเพื่อขจัดปัดเป่าแรงเกี่ยวกับเรื่องภูตผีปีศาจทั้งหลายโรคภัยไข้เจ็บ
สวดพันยักษ์ ค่ะ ค่ะ
เมื่อสมัยตอนต้นกรุงรัตนโกสินทร์ก็มีการสวดพานยักษ์เหมือนกัน
ค่ะ
ในการไล่โรคระบาดต่างๆ เพราะฉะนั้นแล้วปี
อ๋อ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจึงจัดสร้างท้าวเวสสุวรรณขึ้นมา
ค่ะ
ตามความเชื่อเนาะแล้วก็ให้ทุกท่านเนี่ยได้บรรจุดวงชะตากัน
โอเคค่ะ ค่ะ
นะครับ
วันนี้เรามีภาพของพี่นาทีคนปากสินด้วยใช่ไหมคะ
โอ้สุดยอดครับผม
เดี๋ยวอาจารย์จะนำให้คนในงานเนี่ยประมูลแล้วก็ถวายเงินเข้าวัดหรือว่ายังไงคะ
จริงๆท่านให้ผมมาแต่ผมว่าภาพของพญาปุริศาสตร์เนี่ยนะควรจะ เอาไว้ที่วัดนี้หรือว่ามอบให้วัดดีกว่า
เนาะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าใครเป็นเจ้าของก็เอาไป
อ๋อ
นะครับก็เดี๋ยวว่ากันนะครับผม
ค่ะ มาไว้ที่วัดแล้วก็ใครอยากมาเป็นเจ้าของก็
นะ ใช่มันศักดิ์สิทธิ์ในตัวใช้ปากเขียนแล้วก็ที่มาที่ไปเนี่ยสมาธิจิตล้วนๆ
ค่ะ
นะสมาธิจิตล้วนๆแล้วก็ดูเขาวาดสินะสุดยอดเลย
ละเอียดมาก
นะเห็นแล้วน้ำตาไหลคนมือดีๆยังวาดไม่ได้
ใช่ค่ะอาจารย์
นี่ใช้ปากวาดทำบุญแล้วกันเนาะใครอยากจะได้ภาพนี้ไปก็
ค่ะ
นะครับเอาบุญเก่ากุศลเดิมมีบารมีขนาดไหนก็
ค่ะ
เรียนเชิญเลยมาเลยนะครับเอาไปเลยวันนี้
ค่ะ อ่ะ
เดี๋ยวรอตัดภาพไปที่พิธีกรรม
ทำพิธี ค่ะ
นะครับก็บวงสรวงทำอะไรก็แล้วแต่ ศาสนาพุทธ อิงเทวดานะครับนะ
ค่ะ
ก็ขออวยพร นะให้กับญาติโยมให้กับลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์โอเล่ ได้มีอายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้สมความปรารถนา อย่าเจ็บอย่าไข้และอย่าจนให้ร่ำรวยกันทุกคนทุกคนในพรของอาตมาพร้อมคณะสงฆ์ ทุกรูปในวัดสตือเจดีย์งามของเราขออวยพรให้อาจารย์โอเร่ คุณท็อฟฟี่คุณช่างเช้งคุณโยกคุณพราดอนแล้วก็ เจ้าภาพทุกเจ้าภาพที่มาถวาย พระพุทธรูปเพื่อเป็นท้าวบูชาให้แก่สาธุชนได้กราบไหว้ ดังสมพรที่ว่ามีอายุวันนะสุขะภระ ปฏิภาณธนานสมบัติคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้สมความปรารถนาทุกท่านทุกคนทุกประการเทอญ
กราบนมัสการครับเรียนเชิญนิมนต์พระอาจารย์หมูนะครับบรรจุดวงชะตานะครับของทุกท่านนะครับไว้ใต้ฐาน ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมกราบนิมนต์พระอาจารย์ครับข้าพเจ้า ขอบรรจุดวงชะตา
ขอบรรจุดวงชะตา
ไว้ใต้ฐาน
ไว้ใต้ฐาน
องค์ท้าวเวสสุวรรณ
องค์ท้าวเวสสุวรรณ
เพื่อปกปักรักษา
เพื่อปกปักรักษา
คุ้มครองพุทธศาสนา
คุ้มครองพุทธศาสนา
และขอพระองค์ท่าน
และขอพระองค์
โปรดคุ้มครองดวงชะตา
โปรดคุ้มครองดวงชะตา
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
หากไม่เกินแรงกรรมแล้วไซ
หากไม่เกินแรงกรรม
ขอชีวิตของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอชีวิตของข้าพเจ้า
นับตั้งแต่บัดนี้
นับตั้งแต่บัดนี้
จงมีแต่โชค
จงมีแต่
จงมีทรัพย์
จงมีทรัพย์
จงมีแต่ความมงคล
จงมีแต่ความ
จงมีแต่ความสุข
จงมีแต่ความ
ความเจริญ
ความเจริญ
เกิดขึ้น
เกิดขึ้น
ณการระบัดนี้เถิด
ณการบัดนี้
โอมเวสสะพุทธะ
โอมเวส
โอมเวสสะพุทธะ
โอมเวสสะ
โอมเวสสะพุทธะ
โอมเวสสะพุทธะ
ทุกคนตั้งจิตอธิษฐาน บัดนี้จะขอบรรจุดวงชะตา ลงใต้ท้าวเวสสุวรรณณฐานเบื้องล่างเพื่อปกปักรักษา คุ้มครองพุทธศาสนา
คือหนูว่ามีโอกาสได้ไปงานอ่า
ครับ อืม
เขาเรียกว่าอะไรนะคะอาจารย์ถวาย
ถวาย ถวายองค์ท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสสุวรรณที่วัดสะตือ
ที่วัดสตือ
อยากให้อาจารย์เล่าที่มาที่ไปของท้าวเวสสุวรรณที่วัดสะตือหน่อยค่ะ
ต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนว่างานวันนั้นเนี่ยเราถวายพระพุทธเจ้า ปางนาคปก
ค่ะ
ด้วย ถวายพระพุทธจักรพรรดิด้วย
ค่ะ
ถวาย พระบรมรูปพระมหาธรรมราชา
ค่ะ
ด้วย ถวายองค์พระศิวะเป็นเจ้าด้วย นะครับ และถวายท้าวเวสสุวรรณด้วย ก็จึงมีการบวงสรวงชุมนุมเทวดา
ค่ะ ใช่
เชิญเทพเทวาต่างๆ ที่มาที่ไปขององค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
ค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้เป็นองค์ที่สอง นะครับ องค์หนึ่งเนี่ยอยู่ที่วัดพระธาตุหลวงชุมแพ
อยู่ที่ ค่ะ
ซึ่งเราก็ไปมาเรียบร้อยแล้ว
ขอนแก่น
องค์นี้ ก็เป็นเหมือนกัน เรียกว่าท้าวเวสสุวรรณทันใจ ทำไมต้องทันใจน้องหยก ท้าวเวสสุวรรณองค์นี้หล่อเสร็จภายในวันเดียว หล่อเสร็จภายในวันเดียว คือเราหล่อวันต่อวัน
ค่ะ
พิมพ์ประกบมาก็เป็นรูปยักษ์เนาะ เทปูนลงไป แล้วก็ถอดบล็อกออกมาภายในวันเดียว เสร็จสับเรียบร้อยและแต่ง คือต้องรีบทำภายในหนึ่งวัน
หนึ่งวัน
ไม่ไม่ไม่รวมสีนะ เพราะว่าพวกนี้งานละเอียดอ่อน
ค่ะ
แต่เป็นรูปร่างรูปองค์มาแล้วเนี่ย เสร็จภายในวันเดียว
อืม
จึงเรียกว่าท้าวเวสสุวรรณทันใจ
ทันใจ
และท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเรารู้อยู่แล้วล่ะตามความเชื่อ
ค่ะ
นะครับก็จะต้องใช้มวลสารอย่างมากมายมวลสารเดิมด้วยก็คือมวลสารที่ได้มาจากองค์พญาปุริศาส
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นผงแก้วโป่งขามนะตามคตินะครับแล้วก็ลังต่อล้างลังส้มปล่อยเจ็ดข้อ
ค่ะ
นะครับบัววันทาเสมาโบสถ์ซึ่งเราก็นำมาจากงานอุปสมบทหมู่ที่จังหวัดสุโขทัยอลังการงานสร้างมากแต่ละอย่างและยังมวลมวลสารเหลือจากธรรมรงค์อีกเยอะแยะมากมายรวมถึงปูนซีเมนต์
ค่ะ นับไม่ถ้วน
บรรจุอยู่ในองค์ท้าวเวสสุวรรณไม่ว่าจะเป็นวัดพระธาตุหลวงชุมแพ
ค่ะ
หรือวัดสตือเจดีย์งาม นะครับตามคติการสร้างท้าวจตุโลกบาลการสร้างท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่เนี่ยนอกจากท้าวเวสสุวรรณแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมี
ค่ะ
สร้างท้าวทศรถท้าววิรูหกท้าววิรูปักษ์ด้วยแต่คนไทยจะนิยมกันก็คือท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ ท้าวเวสสุวรรณ
เพราะได้ทั้งโปรดและปราบ
ค่ะ
โปรดก็คือเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเงินทอง
ขอพรนะ
นะครับคนจีนเรียกว่าไฉสิงเอี๊ยะจริงๆแล้วท่านเป็นเจ้าเขาเรียกว่าธนบดีแห่งทรัพย์อีกอย่างหนึ่งในความเชื่อของชาวฮินดูเนี่ยเรียกว่ากูเปล่าหรือว่ากูเวนถ้าเป็นทางสายทิเบตเรียกว่าชัมพาลาถ้าเกิดเป็นทางคนจีนเขาจะเรียกกันว่าไฉสิงเอี๊ยะ
แล้วก็ ค่ะ ค่ะ
นะครับหรือไฉเส้นเหยตรงนี้เนี่ยตำนานของท่านมีเยอะมากมาย ก็จะบอกว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยไม่ใช่ว่าเราอยู่ดีๆไปวางท่านสุ่มสี่สุ่มห้าท้าวเวสสุวรรณเป็นธรรมบาลของศาสนาพุทธและยังมีกลิ่นอายของศาสนาพราหมณ์ด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยศาสนาพุทธเราจึงจัดว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นอริยบุคคล นั่นคือเป็นพระโสดาบัน
ค่ะ
นะครับ
แล้วทำไมที่วัดสตือเนี่ยจะต้องเป็นท้าวเวสสุวรรณที่เป็นสีแดงคะเพราะว่าแต่ละที่แต่ละวัดเนี่ยจะคนละสีกันถูกต้องไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยวัดสตือทำไมต้องเป็นสีแดงเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณหันหน้ารับตะวัน
อ๋อ
นะครับหันหน้ารับตะวันก็คือ
มีที่มาที่ไปของสีด้วย
หันหน้ารับพระอาทิตย์
ค่ะ
ข้างหน้าเป็นแม่น้ำ
ค่ะ
นะครับแม่น้ำป่าสักไงเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความสีแดงความโชคดีเฉิดฉาย รับซึ่งหลังโบสถ์ซึ่งเป็นสีเหลืองทอง
อืม
สีเหลืองว่ากันเถอะสีเหลืองนี่แหละเจดีย์วัดสตือก็สีเหลือง
ค่ะ ค่ะ
แต่เราอิงตามฮวงจุ้ยเพื่อคนที่มาขอแล้วจะได้ประสบความสำเร็จเพราะน้องหยกตามคติความเชื่อไฟเนี่ยเขาให้กำเนิดดิน
อื
มันเสริมวัดด้วย
ม
สีแดงกับลักษณะโบสถ์เนี่ยสีแดงเนี่ยหมายถึงไฟสีเหลืองหมายถึงดิน
ค่ะ
ไฟให้กำเนิดดินดินให้กำเนิดทองทองให้กำเนิดน้ำน้ำให้กำเนิดไม้และไม้ก็ให้กำเนิดไฟอีกทีหนึ่ง ที่มาที่ไปของทิศต่างๆที่พี่ได้วางเอาไว้เพื่อเอื้อประโยชน์อย่างคนที่ไปกราบไหว้ขอพรและก็เอื้อประโยชน์ให้กับวัดด้วย
อ๋อ ให้อาจารย์ทิ้งท้ายเรื่องราวเกี่ยวกับอาของท้าวเวสสุวรรณที่วัดสตือนะคะ
ท้าวเวสสุวรรณที่วัดสตือตอนนี้ก็มีคนมา บูชามากเป็นพิเศษพอสมควรแต่การบูชาต้องเคารพสักนิดหนึ่งบางคนอย่าไปเอาผ้าแดงนะ
ค่ะ ผ้าแดงไปมัดไปพันธนาการ
เออมัดท่านใช่ผ้าแดงไปมัดสุ่มสี่สุ่มห้าดูความเป็นระเบียบเรียบร้อยด้วยรวมถึงการถวายน้ำแดง
ค่ะ
การถวายขนุน
ค่ะ
จริงอยู่ครับปี สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เป็นปีแห่งอสุรพงษ์วงยักษ์ตามความเชื่อให้ถวายขนุนให้ถวายมะพร้าวให้ถวายกล้วยเพราะยักษ์พวกนี้คือยักษ์ที่กินมังสวิรัติน้ำแดงไม่ต้องเปิดฝาก็ได้
ค่ะ ให้ได้ใช้ประโยชน์ต่อได้
ใช่ครับบางทีเปิดมันน้ำแดงเป็นน้ำตาล
ค่ะมดขึ้น
มันก็จะมีความเหนียวน้ำมดขึ้นอะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายแล้วเป็นภาระให้วัดต้อง
ค่ะ ทำความสะอาด
ต้องทำความสะอาดอย่าลืมว่าสีอีกถ้าหกใส่องค์ท้าวเวสสุวรรณก็จะสกปรกเปล่าๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทำอะไรก็ต้องมีสติมีอีกอย่างหนึ่งคือประทัดจุดให้อย่างมีสติเหมือนกัน นะครับตามความเหมาะสมอีกอย่างหนึ่งบายศรีแล้วก็คนไปเที่ยววัดต่างๆบอกได้เลยว่า ดูแลเรื่องความสะอาดนะหลายๆอย่างด้วย
ค่ะ
ธูปเทียนไม่จำเป็นไม่ต้องจุดก็ได้นะครับหรือถ้าจุดแล้วขอเตือนวัดด้วยที่มีท้าวเวสสุวรรณจุดได้ครึ่งดอกบางทีน้องหยกเห็นไหมเจ้าหน้าที่วัดเก็บมาแล้ว
ค่ะ เก็บแล้ว
วัดที่บูชาอย่างสำลิดผลเนี่ยก็คือว่าให้มุธูปเนี่ยหมดดอก
ค่ะ
หรือไม่ก็ให้ลุกอย่างโชติช่วงชัชวาลไปเลย นี่คือการถวายองค์พ่อท่านท้าวเวสสุวรรณอย่างถูกต้อง
ก็เรียบร้อยพี่ท็อฟฟี่
ลุล่วงไปได้ด้วยดี
ลุล่วงไปด้วยดี
ค่ะ
นะครับผม
นะครับ
คือต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยขนาดเราประกาศไปแล้วนะว่า
นะ ครับ
ห้าม
เราไม่ได้ให้มาร่วมงานนะครับ
ค่ะ
เราขอความร่วมมือ
ขอความร่วมมือ
ครับ
แต่ก็มีหลุดที่ท่านผู้ชมที่ไม่ได้ดูประกาศของเราก็หลุดมาเยอะพอสมควร
อ๋อมาเยอะเลย
ก็ต้อง อ่า เว้นระยะห่างกัน
ครับ
นะครับ แต่พิธีการของเราก็เสร็จสิ้นสมบูรณ์
ครับจริงๆแล้วเป็นพิธีส่วนตัวส่วน
นะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ตัวเราเราถวายอย่างพี่หนึ่งมาเงี้ยเอาพระมหาธรรมราชามาถวายพระนาคปกมาถวายจักรพรรดิมาถวายเป็นจัดเฉพาะอ่าส่วนตัวเท่านั้น
ส่วนตัวของเรา
ครับ
นะครับแต่เราก็ห้ามเขาไม่ได้นะ
ครับ
ใช่
ความศรัทธาความอะไรพวกนี้คนจะทำบุญนะเนาะ
งานบุญ
ใช่ค่ะ
แต่คราวนี้ก็ต้องทำบุญอย่างมีสติแล้วก็ต้องปลอดภัยก็คือรักษาระยะห่างเนาะ
ครับ
ใช่ค่ะก็วันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีถึงจะมีฝนตกในช่วงแรกนะคะแต่ว่าฝนก็
พี่ท็อปเนาะ อืม ครับ อ๋อ
เออ
หยุดเร็วมาก
ไปแป๊บเดียวเอง
ก็คือพอเราจะเริ่มพิธีปุ๊บหยุดเลย
ใช่ค่ะ
หยุดเลยแบบหยุดนิ่งเลยอ่ะ
ตอนแรกเรากางร่มกันอยู่นะพี่ท็อปแล้ว
ครับ อ่
ใช่
พี่ท็อปยื่นมือไปอ้าวฝนหยุดแล้วพิธีจะ
า
ใช่
เริ่มปุ๊บฝนหยุดเลย
ครับ
เออแปลกมากแล้วก็จนถึงตอนนี้ก็ไม่ตกอีกเลยสักเม็ดเดียว
สุดยอดมากค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นะฮะ
สำหรับ O SEE YOU วันนี้อิ่มอกอิ่มใจครับท้าว
ครับ
ค่ะ
เวสสุวรรณองค์ที่สององค์ที่สองนะครับก็คือวัดสตือเจดีย์งามมาเที่ยวชมกันได้
ค่ะ
ครับ
มากราบสักการะกันได้ครับโบสถ์มหาอุดโดยพระอาจารย์หมูนะครับผมใจดีมากนะครับนะสำหรับวันนี้เราสามคนล่ำลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้านะครับเวลาเดิมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ